สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวเอมอร มณีศรี ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านทุ่งราม รามรุ่งอรชัย อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขต 1 ปฏิบัติการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาการงานอาชีพ วิชาศิลปะ และวิชาดนตรี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนบ้านทุ่งราม รามรุ่งอรชัย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 101 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งสิ้น 12 คน นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ทั้งสิ้นจำนวน 4 คน จึงได้จัดกลุ่มผู้เรียนเก่งกลางอ่อนให้อยู่ด้วยกัน เพื่อใช้กระบวนการเรียนรู้แบบกลุ่มได้ ใช้ทักษะการสื่อสารได้ มีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างจำกัดทางด้านอุปกรณ์และสื่อทางวิทยาศาสตร์ ในภาคเรียนที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ซึ่งได้ใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ที่จัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ด้วยโมเดล PASEP คือการมีส่วนร่วมตามขั้นตอนแบบแผน ขั้นตอน PAR คือขั้น Pre Plan วางแผนการเรียนรู้ การเตรียมแผนการสอน Active Learning ขั้น A Action สอนและสังเกตการสอน การจัดการชั้นเรียน ขั้น Reflection R สะท้อนผลการสอน แล้วนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวิชาชีพ คือกระบวนการ PLC จากทีมนิเทศแล้วนั้น จึงได้นำมาปรับแก้ให้มีความสมบูรณ์และสอดคล้องกับสภาพนักเรียนมากขึ้น จึงเป็นเหตุผลที่ข้าพเจ้าได้นำโมเดล PASEP มาปรับประยุกต์ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ คือรูปแบบ Active Learning SAPS SAP 4 ขั้นตอน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ตัวชี้วัด ว 1.2 ป 4 ป 6/4 สร้างแบบจำลองระบบย่อยอาหาร และบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร รวมทั้งอธิบายการย่อยอาหารและการดูดซึมสารอาหาร ซึ่งเนื้อหาในเรื่องนี้มีความสำคัญคือ การดำเนินชีวิต ประจำวันในยุคปัจจุบันนี้ค่อนข้างสะดวกสบาย โดยเฉพาะการรับประทานอาหารที่มีให้เลือกทานมากมาย ฉะนั้นสุขภาพที่ดีขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหาร ที่ร่างกายจะได้รับสารอาหารที่จำเป็น และมีประโยชน์ต่อร่างกายได้นั้น คือการเลือกทาน และการทำงานของอวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบย่อยอาหาร เพื่อดูดซึมสารอาหาร และรู้แนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ฉะนั้นผู้เรียนต้องทราบหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารของตัวเรา ที่ทำหน้าที่ย่อยอาหาร และดูดซึมสารอาหาร เพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงาน และสารอาหาร ให้ร่างกายเจริญเติบโต และระบบย่อยอาหารยังเป็นระบบที่สำคัญ เพราะทำงานเชื่อมโยงร่วมกับระบบร่างกายอื่นๆอีกด้วย จึงใช้กระบวนการสอนรูปแบบที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning แซบ4ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 S Start สร้างความสนใจ สร้างบรรยากาศ นำเข้าสู่บทเรียนที่ตื่นเต้นท้าทาย ใช้คำถามกระตุ้นให้เกิดความสงสัย ใคร่รู้ และต้องการตอบคำถาม จะเห็นได้ว่า ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศเพื่อเตรียมความพร้อม ด้วยการเล่นเกมปรบมือ ตามจำนวนขาของสัตว์ แล้วชมวีดิทัศน์การแสดงกระบวนการทำงานของอวัยวะต่างๆ ของระบบย่อยอาหาร และเล่นเกมจับคู่อวัยวะในระบบย่อยอาหาร ใช้ทักษะการสังเกต การจำแนกประเภท ขั้นที่ 2 A Action ลงมือทำ จะเห็นได้ว่า ข้าพเจ้าแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 3 คน ศึกษาอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยสืบค้นข้อมูลจากใบความรู้และหนังสือเรียน เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ผู้เรียนทำกิจกรรมกลุ่ม ทำใบงาน จากนั้นผู้เรียนและครูร่วมสนทนาถึงความรู้ที่ได้รับ จากการเรียนรู้เรื่องอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ขั้นที่ 3 P Present นำเสนอผลงาน ผู้เรียนสรุปความคิดรวบยอดจากการเรียนรู้ ใช้ทักษะการจัดกระทำข้อมูล และสื่อความหมาย จะเห็นได้ว่าข้าพเจ้าได้ชี้แนะการนำเสนอ ตัวแทนนำเสนอชิ้นงาน ส่งชิ้นงาน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอภิปราย แลกเปลี่ยนความรู้ พร้อมอธิบายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร และผู้เรียนได้ร่วมเสนอคำตอบ โดยครูกระตุ้นคำถามเพื่อให้ผู้เรียนตื่นเต้น และสนใจที่จะตอบคำถาม ครูได้ออกแบบเกมคำถามในแอปพลิเคชัน WordWall ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ขั้นที่ 4 S Summarize สารองค์ความรู้ ผู้เรียนและครูร่วมกันสนทนา อภิปรายพูดคุยถึงความรู้ที่ได้รับ จะเห็นได้ว่าผู้เรียนและครูร่วมสรุปความรู้และอภิปรายองค์ความรู้ จากกิจกรรมที่ 1 และกิจกรรมที่ 2 สรุปองค์ความรู้ เชื่อมโยงความรู้เรื่องระบบย่อยอาหารไปใช้ในชีวิตประจำวัน บูรณาการความรู้กับวิชาสุขศึกษา ปัญหาและอุปสรรคและแนวทางแก้ไขในครั้งนี้ คือการนำเสนอของผู้เรียนที่เรียนอ่อนจะอธิบายความรู้ไม่ถูกต้อง แก้ปัญหาคือใช้เทคนิคการร่วมกันอภิปรายแลกเปลี่ยนความรู้ที่ถูกต้องในชั้นเรียน ผู้เรียนมีโอกาสสะท้อนการเรียนรู้ นำเสนอความรู้ และอธิบายข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ 3. การนำเสนอผู้เรียนไม่ได้นำเสนอครบทุกคน แก้ปัญหาคือ ใช้กระบวนการกลุ่มให้ผู้เรียนสนทนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่ได้รับ แล้วส่งตัวแทนมานำเสนอ 3. ไม่มีสื่อ ไม่มีหุ่นจำลองอวัยวะ แก้ปัญหาคือใช้สื่ออื่นแทน ใช้รูปภาพ ใช้สื่อวิดีโอ จึงนำปัญหาอุปสรรคหรือจุดด้อยดังกล่าว มาสร้างจุดเด่นในแผนการเรียนรู้ คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยให้การจัดกิจกรรมตามกระบวนการเรียนรู้ และกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ให้มีปฏิสัมพันธ์กับครู สิ่งนี้คือจุดเด่นในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้สื่อเทคโนโลยี เช่น ภาพ วิดีโอ แอปพลิเคชันเกม ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่ช่วยกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนได้ ผู้เรียนทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ผู้เรียนเกิดความท้าทาย และเกิดทักษะกระบวนการคิด และทักษะการสื่อสารได้ ซึ่งในตัวชี้วัดที่ 1.2 ป.6/4 ยังมีการสร้างแบบจำลองของระบบย่อยอาหาร ข้าพเจ้าได้ปรับวิธีการใช้เทคนิคบทบาทสมมุติว่าตัวเราเป็นอวัยวะนั้น ให้นำมาเสนอหน้าชั้นเรียน โดยจำลองยืนตามอวัยวะจุดเริ่มต้น จนถึงจุดสิ้นสุด คืออวัยวะทางเดินอาหาร ในระบบย่อยอาหาร พร้อมอธิบายหน้าที่ของอวัยวะนั้น ตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้จะกระตุ้นให้ผู้เรียนมั่นใจ และใช้การสื่อสารความรู้ที่หลากหลาย กระตุ้นให้ผู้เรียนมีความคิดและวิเคราะห์ในการคิดค้นวิธีการใหม่ๆ สร้างบรรยากาศชั้นเรียนที่ช่วยพัฒนาการรู้ มีการประเมินผลการเรียนรู้ มอบหมายใบงาน และให้ค้นคว้าฝึกฝน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หลังจบบทเรียน ข้าพเจ้ามีความพึงพอใจในผลลัพธ์ของผู้เรียนเป็นอย่างมาก เนื่องจากผลการวิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบผลการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน คะแนนทีเฉลี่ยหลังเรียนเพิ่มขึ้น 17.88 แสดงว่าการจัดการเรียนรู้รูปแบบโมเดลพาแซบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ผลการประเมินพฤติกรรม การทำงานกลุ่ม และใบงาน อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100สำหรับแรงบันดาลใจ ปัญหาและอุปสรรค ข้าพเจ้าขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ